สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สวนเกษตรเนรมิต โครงการที่จะนำพาทุกท่านไปพบกับสุดยอดการจำลองสวนเกษตร ที่เปรียบเสมือนแหล่งเรียนรู้จากห้องเรียนธรรมชาติ สู่การสร้างนวัตกรรมเพื่อสังคมที่สามารถเข้าถึงคนทุกเพศทุกวัยอย่างบอร์ดเกม Let's Grow Some Crops โดยเกมนี้มีต้นแบบมาจากโครงการ บี ซี Model ซึ่ง บี ซี ซี Model นั้นเป็นโครงการที่ดำเนินภายใต้สวนเกษตร เอส ดี จี เอส มีจุดมุ่งหมายเพื่อเป็นโมเดลให้ทุกคนได้เข้าใจ และเรียนรู้ธรรมชาติ ผ่านการออกแบบห้องเรียนที่ทุกคนได้ลงมือปฏิบัติจริง เราจึงนำเอาแนวคิด บี ซี Model มาทำให้อยู่ในรูปแบบบอร์ดเกม ซึ่งง่ายต่อการเรียนรู้ สามารถเข้าถึงคนได้ทุกเพศทุกวัย และสร้างความสนุกบนพื้นฐานของความรู้อีกด้วย จากการที่เรานำเอาแนวคิดของ บี ซี Model มาต่อยอดจนเกิดเป็นบอร์ดเกม Let's Grow Some Crops นั้น เราจึงมีจุดมุ่งหมายในการจำลองพื้นที่และเวลาให้ผู้เล่นออกแบบสวนของตัวเอง มีการค้าขายแลกเปลี่ยนกันระหว่างผู้เล่น และจำลองสถานการณ์ต่างๆ เพื่อแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นจริงในการทำสวน สำหรับโครงการสวนเกษตรเนรมิตนี้ จะมีการประชาสัมพันธ์ในรูปแบบต่างๆ และจะมีการนำบอร์ดเกมนี้มาบูรณาการกับหลักสูตรการเรียนการสอน เพื่อทำให้เกิดแนวคิดที่ใช้บอร์ดเกมเป็นสื่อกลางในการสอน อีกทั้งยังจะมีการส่งต่อให้โรงเรียนอื่นๆ ชุมชนต่างๆ ผ่านทางภาคีเครือข่าย เพื่อสืบทอดและสร้างความยั่งยืนต่อไปครับ อย่างที่สถาบันการสร้างชาติได้มุ่งเน้นถึงการสร้างผู้นำที่ดี เก่ง กล้า ไม่ว่าจะเป็นในด้านความรู้ แนวคิด และคุณธรรม ดังนั้นผมจึงเชื่อมั่นว่า ผมและทีมงานในโครงการสวนเกษตรเนรมิตทุกคน จะขอเนรมิตและถ่ายทอดสิ่งดีๆต่างๆ ผ่านบอร์ดเกมอย่าง Let's Grow Some Crops เพื่อสร้างความยั่งยืนไปด้วยกัน ขอบคุณครับ
เนี่ยพี่มีบอร์ดเกมให้เราเล่นเนี่ยเราอยากจะเล่นไหมครับ
เล่นครับ
ถ้าวันนี้เนี่ยพี่มีบอร์ดเกมให้เราเล่นเนี่ยเราอยากเล่นไหมครับ
อยากครับ
ครับ ถ้าวันนี้ผมมีบอร์ดเกมให้พี่เล่นเนี่ยพี่อยากจะเล่นไหมครับ
อยากครับ เอออยากเล่นครับ เพราะว่าคิดว่าบอร์ดเกมก็ควรมีในโรงเรียนครับ เพราะว่าเป็นกิจกรรมที่เราได้ทำกับเพื่อนด้วย
ครับผมขอบคุณครับ
ครับ
อยากเล่นครับผม
อยากลองดูนะครับครูว่า บอร์ดเกมมันก็น่าสนใจดี
ครูคิดว่าบอร์ดเกมมันก็น่าจะมีข้อดีอะไรสักอย่าง เพราะว่าการที่เขาคิดค้นขึ้นมาเนี่ยแสดงว่ามันจะต้องมีประโยชน์กับนักเรียนแน่ๆเลยค่ะน่าลองค่ะ
ขอบคุณครับ